สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับ แฟนหมอลำ ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคน FC ที่น่ารักของแม่นางตองอู สวัสดีแม่สามจ้า
เขาก็เห็นปลาแห้ง ข้อยคืออยากทอดปลา
ทอดปลาแห้งกะทอดตั๊วค่ะแม่ พี่น้องค่ะ มากินข้าวกับแม่สามกับลูกไผ่ ได้หยังกิน
แพ้ท้องบ่ แพ้ท้องอยู่ไส เขาคือถิ่มแล้ว
พี่น้องมีฮอดบักม่วง
มาเมื่อกี้นี่เขาคือถิ่มคือปลาแล้ว โอ้ เงือดหลาย โอ้ ไปทอดปลาแห้ง
มาเด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน แจ่วปลาทูพริกดิบ ส้มตำ ลวกปลาหมึก ลูกชิ้น ส้มบักม่วง เพิ่นถามว่าลูกไผ่อันนั้น เอาอันบักม่วงมาหยัง ว่าซั่นว่า เพิ่นว่า บ่แม่นแพ้ท้องจั่งใดบุ แต่ว่าไปผู้ใดอันนั้น อันนี้มาค่อยแพ้ท้อง เนี่ย อู้ย ยั่วๆ ยั่ว
ๆ น้ำจิ้มเต็มจาน
น้ำจิ้มแซ่บๆ ตัวนี้เจ้านี่ ทอดลูกชิ้น คั่วแมงจีซอน แจ่วปลาทู ลวกปลาหมึก ตำบักหุ่ง พี่น้องมาเด้อ สุผู้สุคน มากินข้าว แม่สามเฮ็ดหยัง
ทอดปลาค่อ
แซ่มาเบิ่งดูปลาค่อ มาเบิ่งดู พี่น้องเพิ่นฮู้จักปลาค่อบ่
ปลาค่อ
ปลาช่อนแดดเดียว ทอดมากินกับตำส้มตำ
พ่อใหญ่สงกรานต์
ฮะ
ของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กานต์ชัย
คือสิคิดฮอดลาวแฮงเนาะ คิดฮอดลาวมื้อถ่ายคลิปมื้อนั้น อันอิหยังเกาะ
มื้อนั้นน่ะ
แมงอัน แมงอิหยังเกาะ
ฮะ
ขี้เข็บ
ขี้เข็บสิตอดบ่
เออ ขี้เข็บสิตอด หำตามมาตอดหำกันเลยนะ คันเจ้าบ่เห็นน่ะเนาะ เขาตอดหำเหมือน
ทอดปลาช่อนพี่น้อง ทอดปลาค่อแดดเดียว ยายสมลูกไผ่ ยายสาม ลูกไผ่เจ้าคือคักแท้ เทิงกินข้าวเทิงกินส้ม
มันว่ามันแพ้ท้อง มันคือสิแพ้ท้องได้จังได๋ มันคือว่ามันสิเป็นเมนมื้อเช้า กินมันบอกว่าเป็นเมนว่าซั่น
โอ้ กูเมื่อย ออกทางใดละเลียด
ออกทางไหนของมัน
ออกหูดังบ่
<laughs>
<laughs> เลิศ ทอดปลาช่อนแดดเดียวจ้า กินกับตำส้มตำ
ส้ม การใช่เจ้าเบิ่งคลิปบ่ มาเด้อ มากินนำกัน ของเจ้า เจ้าเหม็นอะ มกหม่ำเจ้าก็สิเหม็น
สุดยอด อย่าเว้าเรื่องเล่าหลาย แล้วสิจาม คิดฮอดกันดีๆ ดอก
สุกแล้วมั้งตัวนี้
สุกแล้ว ทอดอย่างกรอบ มันสิบ่แซ่บคันไหม้หลาย เหลืองอุยหุยพอดีพอดีตัว แล้วก็สิว่า โอ้ย หากว่าคนเอ้ย กูจามเบิดมื้อ ขอมีคนคิดฮอดเพิ่น
แล้วท่านเจ้ามาเพิ่นอาบน้ำล้าง <laughs> มกหม่ำ
กินข้าวเสร็จแล้วก็นึ่งมันนึ่งข้าวโพดอยู่พี้
โอ้ย
อาปูกินแต่ตาใส
คือทอดบ่เคียงแท้ จนไหม้
อย่ามาติเด้อ ติอยู่ติกินเด้อ บ่เฮ็ดน่ะ เห็นลูกไผ่มาติอยู่ติกินอยู่หั่นหวา ตื่นก็ตื่นสวยๆ อาบน้ำก็ว่าแม่น 3 ชั่วโมง จักล้างหยังเอากระดอกกระเดี้ย
จักสิเข้าไปนอนหรือเข้าไปกินหยัง
จักสิเข้าไปนอนหรือไปขี้ก็บ่ฮู้
หรือก็สิเข้าไปกินอีหยังบุ
เออ ก็เที่ยวเข้าไป เที่ยวเข้าไป
พุ่นเอาเข้าไปทางพุ่น ฉันว่ากินเอาเข้าไปพุ่น โอ้ย มาเฮ็ดปั้นหน่อยเถอะ
มันทำนั่นแหละ แม่ดีม นี่กินมาตาใส
ฟันยังแปลกอยู่
มันพาเฮ็ดหยังบ่ฟันบ่แปรง
โอ้ย น้ำจิ้มมันให้คือจั่งแบบจั่งใดบ่รู้
น้ำจิ้มแต่มื้อใดบ่ แจ่วปลาทูแซ่บเลย
น้ำจิ้มตั้งแต่
แต่ 3 ปีขึ้นหลัง
ตั้ง พ.ศ. 64
เออ แม่นอยู่ดอก พ.ศ. 64 ค่ะ
เอาผักใส่จานแน่
บ่ มันไม่ได้กิน
เอาไปทางลูกไผ่เนี่ยนี่แก้ว
มันบ่กิน มันกินบ่เป็น
แก้วนี่นะ
แก้วเดี๋ยวมันนั่งถามมาแก้วยัง มันกินบ่เป็น แก้วปลาทู
กินแต่พร้อมอีแม่พุ้น ข้อยกินแล้ว กินเป็นหมู่แม่แล้วเนาะ แม่อันนั้นน่ะนั่งกินข้าว เอิ้นลูกมากินข้าว
เจ้าอันยังบ่ทันได้กิน
บ่ กินแล้ว
เจ้ามันกินแต่เช้าพุ้นน่ะ
กินพร้อมแม่ อ้อยแม่กินข้าวแล้ว เราได้กินยาเบาหวาน แล้วกินอยู่ผู้เดียว แล้วกินบ่แซ่บ ก็เลยกินเป็นหมู่เรา
เราไปไสตอนนี้
ไปหาย่างเล่นนำหมู่นำพวกเรา
ไปละ หาหม่อง
หาหม่องนั่งเล่นนั่งหยังเราหั่นล่ะ มื้อนี้มื้อโชคมื้อลาภมื้อหวยออกเนาะ
มื้อหวยออก
แล้วก็ไปหาหมู่หาพวก ก็ไปหาคัดตัวดีตัวเด็ดไปซั่นตั๊ว
คนนั้นได้ตัวดีมากวันนี้ฝันนั่นฝันนี่
เออ เขาเว้าให้กันฟัง
ฟัง
เว้าให้กันฟังแล้วก็นั่งโซกันไปซะตัว ตัวนี้มา ตัวนั้นมาแน่ ตัวนี้มาแน่ซั่นตัว
เอาให้แน่ว่าซั่นตัวเนาะ พ่อมันไปตึกบ้านแห
แล้ว เออ แล้วไปหว่านแหมาแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ บ่แม่นแต่โดนแล้ว บ่แม่นแต่รอบก่อนพุ้น ตั้งแต่พุ้นนั่น ตั้งแต่ฉันไปบ้านได้อันนี้พุ้น ไปบ้านแพงแล้วก็หาปลาหาเปิดของเรานั่นล่ะ แซ่บบ่ยายสำ
ค่ะ
ตำบักหุ่งเจ้าใดนี่ ข้างสระน้ำบ่
ตำบักหุ่งบ่แซ่บ อีหลี
คือบ่
ติเป็น
ผู้เดียวเปิดร้านขายของสามร้าน ผู้ใดจะสิผัดข้าวผัด จะสิขายก๋วยเตี๋ยว ลูกค้าก็มาพร้อมกัน ผัดข้าวผัดไว้มื้อหนึ่ง อันตำบักหุ่ง
ก็บ่สั่งอันต้มไข่ให้มันแล้วก็แล้ว
อันไหน
ขนาดซื้อไข่มาทอดมาต้มกินเอา มันไข่แล้วก็แล้ว
มึงเนาะกินหลายกระดอก สิมาต้มไข่อยู่ ทั้งลูกชิ้น ทั้งป่นปลา ทั้งขั่วแมงจีซอน ทั้งทอดปลา ทั้งทอดปลาหมึก พูนลวกปลาหมึก
ต้องจานของน้องก็ย่านบ่ได้กิน
เออ อันนี้เขาบ่เอิ้นกินดอกเด้อนี่
เออ เขาเอิ้นหยัง
เขาเอิ้นว่าแหบ แหบคือเป็ดเนี่ย ตับปลาทอด กรอบดีเนาะ
ปลาแห้ง
ปลาแห้งแดดเดียว
เพราะว่าเจ้ารถบ้านกินข้าว
ก็กินเป็นหมู่อีแม่ เออ อันนี้แซ่บแซ่บ อันนั้นแซ่บแซ่บ แล้วก็กินนำจังซี่นะ
ไปหยังนั่น
มีบ่ล่ะน้ำ พุ้น ทางหลังพุ้น พุ้น
บ่ใส่ไว้ บ่ทันได้กิน
บ่เย็นก็มาโลด
บ่
ชัวร์บ่
<laughs> ลูกไผ่ก็ได้
ลูกไผ่รุ่นนี้ เกิดแต่ลูกไผ่น่ะก็เนาะ
มีแต่ลูกไผ่หยาบๆ <laughs> แต่รุ่นอีเห็ดหูหนู
รุ่นนี้เข้าห้องน้ำได้ให้ได้เอา
ผู้เก็บ
ล็อกขังไว้
ผู้เก็บท้องอันนั้น ผู้เขานำก้นตายพอดี
อาบน้ำผู้หญิงยังบ่ปาน 3 ชั่วโมง
อาบ ไปคือเปิ้นตื่น 6 โมงมานั่งอัน เปิดผ้าม่านนั่งแต่งหน้า โอ้ย
อาบ 3 ชั่วโมงแต่บ่ได้ก็บ่งามอยู่
เอา ก็เล่นกระตื่นสินอนเอาหยังกระดอกกระเดีย
บ่ก็สิตื่นเช้าโพดดอก
เช้าสบาย
ลูกไผ่คนใดก็คือเก่าเบิดเนาะ ยายสำเจ้าเนาะ
แม่น
เอารูปลูกชายให้เบิ่งแล้ว บัดนั้นว่าสิมักกัน มักกัน บัดสิได้มักได้จักมื้อบุ
แม่น หลาย
คันว่าน้องบาสก็เข้าห้องน้ำ 3 ชั่วโมง คันว่าน้องโรดก็บ่ตื่น
คันปวดท้องนี่รับรอง
คันว่าน้องยุกีคันได้ไปกับหมู่ก็บ่กลับเฮือนกลับซาน ลูกสะใภ้แต่ละคน
คันได้ไปกับหมู่ล่ะ บ่ได้สนใจ
บ่ได้ว่าแม่สิกินข้าวกับหยังติ
บ่
บ่ฮู้จักแลงจักงายติ
สิคิดออกมา คันว่า อันไปเพื่อนน่ะคือกัน
เออ
สินั่นล่ะ เพื่อสิคิดออกย่างมาก็มาแล้วบัดนี้
คันว่าอันลูกสะใภ้ผู้อยู่ภูกระดึงอันนั้น อีกหนึ่งคนแรก คนรองที่สองแหม คนที่ขอเฟซไปคนแรกแหม
โอ้ เออ เออ
เออ
นั่นก็
ก็หายมิดมีเลยเนาะ
เออ หายมิดมี
ลูกสะใภ้แต่ละคนเมื่อย ทำจิตทำใจนำยาก
เออ แต่ว่าลูกไผ่ผู้อันนั่นขอเฟซแบนผู้ยวนนั่น มันงามออกมาพอย่าก็นั่น
ชื่อหยังลูกสะใภ้คนใด
โอ้ นั่นลูกอันนั่นล่ะ ไอ้นั่นก็ไอ้ต่อเตี่ย
โอ้ <laughs> ลูกสะใภ้แต่ละคน
มันก็ดีเป็นอันนั้นอยู่ดอก มันเห็นอันงา อันถอดชุดยังบ่ทันมันก็เกี่ยวนั่นแหละอยู่
โอ้ย เจ้าว่าที่มิคันเป็นฉันจักสัตว์สิว่าจังใดเว้ย จักว่าใส่คือแพมเพิร์สนี่เนาะ เฮ็ดอุญูอาญะอยู่ จักว่าเฮ็ดอีหยัง
เอ้า ก็เบิ่งชุดเดียวว่ามันสิเหยียบสิล้ม
เฮ็ดคือหม่ำเมืองพ้นเว้ย
อย่าว่าให้ย่า มันว่าสิไปเลี้ยงย่า เห็นรูปผู้บ่าว เห็นรูป อันรูปลูกชายเพิ่นแล้วว่าอยากได้เป็นผู้บงผู้บ่าว ไปได้จักมื้อบุสิบ่หวดข้าวตั้งแอวย่า
แม่ย่าก็นอนเดิกเดิกจนว่าหลับหนีปา เว้าแต่เรื่องผู้ชายให้ฟังเมื่อคืนนี้
ย่าแล้วก็คันเนาะ ก็ซื้อซีมามาหดย่าเนี่ยเป็นหยัง
กันว่าดังอยู่คือเนี่ย อันพ่อสินอนมาเนี่ย
ย่าเราก็บ่ได้เอาเสาลงหลุมหลายปีแล้ว
ก็เลยว่า ว่าสิเล่นนั่นเป็นหาผู้บ่าวได้เนาะ เอ้า ก็ธรรมดาแล้วเนาะ ก็เลยว่าอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
บ่เล่นหาผู้บ่าว อย่าเล่นหาไผเนาะ ก็แม่ก็เป็นคนโสดตลอด ถ้าโตได้แล้วของว่าให้ ใช่ เพราะเห็น
หน้าตาคือเห็ดเผิ้งข้าวน้ำหนาวนี่ เจ้าผู้ใดสิมาเอาเนาะ ยายซ้ำก็ได้
เฟซเล่นอันนั้นหาผู้บ่าวว่าซั่น เอ้ย เฮ็ดหลาย
เบิ่งจังหนึ่งก็คืออันนั้น หม้อดินเผาอยู่บ้านเคียงอุดร
ไอ้บ้านเชียงอันตั้งอยู่หน้าเซเว่นใหญ่ๆเลยเนี่ย
มันเป็นตาได้เป็นลูกไผ่เบิ่ง มันสิบ่จานกันสมร้อยก่อนบ่ จะไปให้เจ้าของมามัน
มื้อเช้า
ผู้บ่าวยังถิ่มปะ
มื้อเช้านี่เพิ่นว่าลูกไผ่เพิ่นเข้าห้องน้ำโดนหลาย แม่ง ว่ามันหลับเข้าห้องน้ำแล้วติ แม่ง เข้าไปนอนหรือเข้าไปกินอันนั้น
เออ
เข้าโดน
เข้าโดนอีหลีเจ้า บัดนี้มื้อเช้าเนี่ย นุ่งผ้าน้ำบ่ทันอาบเนาะ นุ่งผ้า ผ้าแค่ตุ่ม เออ ออกไปหน้าบ้าน ย่างเดินอ้อม
เป็นตะคือบ่ล่ะลูกไผ่คนใหม่
บ่ บ่
<laughs> เบิ่งไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
คือได้ยินข่าวว่าลูกชายสิลางานออกมาเบิ่งหน้า คือว่าสิลานั่นน่ะออกมาเบิ่งหน้าลูกสะใภ้ คือว่าจังซั่น
มันเบิ่งในคลิปมันก็สิหัวควันนั่นล่ะ มันบอกว่ารับบ่ได้ล่ะ
รับบ่ได้ไปตั้งแต่เข้าห้องน้ำไปติ
รับบ่ได้ตั้งแต่เข้าห้องน้ำเนี่ย ขอยย้านมันได้ตีกัน ย้านเขาอันพังประตูห้องน้ำเข้าไปนะ มันโดนแล้วให้ แต่ว่ามันเข้าไปหยัง
อัน คันว่ากินข้าวก็จะว่าสิกินแบบใด มีฮอดเอาส้มมากินก่อน
ส้มมากินก่อน เพราะว่าคนนั้นแพ้ท้อง แต่ถ้าเจ้านะ โอ้ เก็บท้องเมนว่าซั่น
จะสิไปท้องกับไผ
ไปท้องไผ ไปบ่อยๆ มา บ่อยมาอย่างนั้น ผู้บ่าวมันก็ถิ่มปั๊บ
ฮู้แล้วว่าท้องกับไผ
โอเค
ท้องกับไอ้เบิร์ด
เบิร์ดก็ดี
ไอ้เบิร์ดคอนวอย
นี่ อันนี้ว่าผู้อื่นหัวแสบหัวนัว
ปลาอีหยังเกาะ พ่อใหญ่อีหยังเกาะ คอนวอยชื่ออีหยังเกาะ
ใคร
ที่แล้ว โอ ปลาเต็ม ผู้บ่าวปลาเต็ม <laughs> ผู้สาวปลาเต็ม <laughs> เอา
ปลาเต็ม
เอา
คันสิโตนซ่านเนาะ คันผู้บ่าว คันบ่อัน ผู้บ่าวบ่ถิ่มนี่บ่มานำเฮานี่แน่
มึงใส่ยายสำเรียก คันผู้ชายสองคนนี้เจ้าสิเอาไผ
บ่เอาจักคน
<laughs> ให้ฟังชื่อก่อน
ฟังกับบ่เอา
ให้ฟังชื่อก่อน ไอ้เบิร์ดกับไอ้เต็ม เจ้าสิเอาไผ เอาสามคน เอาสามคน ไอ้เบิร์ด ไอ้เต็ม ไอ้กันชัย
บ่เลือกจักคน กันชัยก็สิต้องสิอ่อนแอแล้ว เบิ่งแล้ว
เป็นแต่บ่มีน้ำมีตอน
บ่มีน้ำมีน้ำมีตอน
เจ้าถามลาวไปว่าลาวเขา <laughs> ว่าลาวสิเอาเจ้าบ่
เขาก็บอก
ลาวบ่เอาเด้อ ไอ้กันชัยนั่น ลาวเลือกคือหยังเด้อ
เลือกโลด
ลาวบ่เอาเจ้าเด้อยายสาม
ข้อยก็บ่เอาเพิ่นคือกัน
โอ้ย อีเมียบอกว่ากินข้าวอย่าเว้าอย่าหัว เป็นหยังแม่มันสิได้ผัวเฒ่า
เฒ่าคนนี้คือสิบ่มีอีกแล้วล่ะ
เอามีได้ล่ะ พ่อใหญ่เต็มเนี่ย นี่น้ำมักยายสำอยู่เด้อ
รุ่นนี้มีแต่เด็กน้อยเด้อมามัก บอกให้ อายุ 30 กว่าทั้งนั้นล่ะ 30 แล้วงั้นล่ะ 20 กว่าก็ไม่ในเฟซอะ เบิ่งโลด
เขามักหรือว่าเขาสิแก้เขามีม
เอาอีหลี รุ่นเนาะ เบานี่รุ่น เขาว่ารุ่นเดียวกันเนาะ
บ่
คือโตน่ะ เอาไปมักรุ่นเดียว
โอ้ คือ
อันโดนกะตีซะกัน
คือยายอันนั้นอยู่สกลนครนั่นบ่
เว้าว่าเข้าใจกันไป
ยายสกลนครที่ได้
เอาผัว 17 ปี
19
19 หรือ 17
19
มีสองคน ผู้หนึ่งหัน 19
ผู้หนึ่ง 17 ผู้หนึ่ง 19
ไอ้รุ่นนั่นล่ะ
อันไล่เฮลิคอปเตอร์ออกเนี่ยหลายเสีย <laughs> มันไล่เนี่ย
มันเหม็นน้ำลูกไผ่ เข้าห้องน้ำเลย
ตีลูกไผ่ละ
ตีลูกไผ่มันล้าง มันล้างภาษา
แกล้งลูก แกล้งลูกไผ่แล้วหนึ่ง
โอ้ย ยาอาบน้ำตั้งแต่เช้าแต่ดึก 6 โมงพระลั่นระฆังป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 ัง
เมียละขึ้นคิวแต่ตี 4 บ่เด้อ
เห็นแล้วกำลังเขียนหนักงอกๆแงๆ เอาอาบน้ำแต่ว่าสนุก
อาบสามขันโยนวานขึ้นแล้วก็แล่นสากเอา
คนบ่อาบน้ำพอดีไปทาแป้ง
ป้าด แนวกินเป็นแต่แนวแซ่บๆ
สิบอกให้เด้อ อาบน้ำน่ะ
ก็จะกินก็โมกันทอดลูกชิ้นอยู่นี่แหละ
ไปนอนตื่นสวยๆบ่ได้ดอก
เจ้าสาวได้อยู่ติยายสามเอ้ย ลูกไผ่ก็กินแต่ลูกชิ้น
คนส่วนหลายน่ะ
ตำบักหุ่งก็บ่อยากกิน ขั่วแมงจีซ้อนก็กินบ่เป็น
บ่ มันกินบ่เป็นเท่าดอก ตั้งแต่ปลาแดดเดียวมันยังกินบ่เป็น มันบ่ฮู้ว่าปลาแดดเดียวเป็นจังได๋
ปลาแดดเดียวผู้อื่นเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเป็นตากินกว่านี้ดอก เบิ่งเพิ่นทอดแน่ ดำว่าซั่น
ติอยู่ติกินเอากระดอกกระเดีย สร้างว่าเป็น กินลองมึงดู
เฮ้ย อันทอดปลาอันกะทอดใหม่ยังกล้าได้ผัวยังกล้ามีลูกอยู่เนาะ เที่ยลูกไผ่บอกไปนึ่งข้าวสิเพิ่นข้าวใหม่หม้อบ่
มันเป็นเจ้าของบ่เนาะ ไปใหม่หม้อนี่ ติดใส่แม่ย่าเป็นหนึ่งข้าวมัน
ลูกไผ่คนใดกับคนเก่าเนาะ ซะแม่นจองห้องลูกไผ่ก็ได้
บ่เอา บ่เอา สิมาใส่แม่ย่านี่นะ ให้นึ่งข้าวกินนะ บอกแม่นมาจากนั้นน่ะ
ซักผ้าล้างจาน ลูกไผ่ก็นอนเว้น
แย่เลย
อันน่ะ โอ้ นอนเล่นโทรศัพท์
แม่น แม่ย่ากันถูเฮียน
โอ้
ล้างจาน
เดี๋ยวไปในตัวอีจัดการบอกมันทำความสะอาดห้อง
เอา มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน กินไปเว้านัวหัวม่วนกันไป
เขามาเบิ่งเลยบ่
ทักทายเอฟซีแฟนคลับแฟนหมอลำ นี่ล่ะพี่น้อง อาหารบ้านๆ ขั่วแมงจีซอน
แซ่บเด้อ
แจ่วปลาทู ทอดปลาค่อแดดเดียว ตำบักหุ่งลูกชิ้นไป พุ้นปลาหมึก
เฮลิคอปเตอร์น้อย
เฮลิคอปเตอร์ก็หลายๆ อ้าวพี่น้อง กินข้าวกินน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้วก็สิพากันไปหาเลาะทำบงทำบุญ ใกล้สิฮอดงานวันเกิดแล้ว มื้อนี้ก็วันที่ 1 มื้ออื่นวันที่ 3 ก็งานวันเกิดแล้ว ไปเฮ็ดบุญเล็กๆ น้อยๆ บุญต่ออายุต่อชะตา สร้างสมบุญบารมีกันไป เฮ็ดบุญเฮ็ดทานกันไป มีหน่อยเฮ็ดตามหน่อย มีหลายเฮ็ดตามหลายไปซั่นล่ะเนาะแม่เนาะ บ่มีเฮาก็เฮ็ดคือเก่า เฮ็ดเท่าใดก็ได้คือกันเบิด
ได้บุญเท่ากัน
ได้บุญเท่ากัน สิเป็นแบงค์ 20 แบงค์ 10 แบงค์ 500 แบงค์พัน เฮ็ดไปก็ได้เท่ากันเบิด อ่ะ พี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วกะ แม่นางตองอูกะสิขออาบโตไปอาบน้ำอาบท่า กะสิเตรียมตัวไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังก่อน มาถวายสังฆทงสังฆทาน ปล่อยปงปล่อยปลาก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ สิไปไสมาไสกะฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม จั่งเบิ่งในคลิปจ้ะ พ้อกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ